ได้นำเอาวันวิสาขบูชามาเป็น วันต้นไม้ประจำปีของชาตินะครับ ซึ่งวันวิสาขะก็จะเป็นถึงวันพรุ่งนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ทำกิจกรรมทางด้านการศาสนากันนะครับสำหรับในกิจกรรมปลูกต้นไม้หลายพื้นที่ก็ได้ทำดำเนินการกันก่อนนะครับ อย่างเช่นเมื่อวานนี้ผมเองก็ได้ไปร่วมกิจกรรมของอำเภอโพนสวรรค์นะครับ วันนี้เราก็มาทำกิจกรรมในที่นี่ แล้วก็ในวันพรุ่งนี้ในอีกหลาย ๆอำเภอพร้อมกันทั่วประเทศครับ เราก็จะได้ทำกิจกรรมกันแบบนี้ ในวัตถุประสงค์หลัก ๆ อย่างที่ท่านผอ.สพจ.ได้พูดถึง อันแรกก็คือเรื่องของการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรานะครับ เพราะว่าปีนี้เป็นปีมหามงคลที่พระองค์ท่านจะมีพระชนมายุครบ 6 รอบ 72 พรรษา จังหวัด ทุกจังหวัดก็จะทำกิจกรรมเฉลิมฉลองพระเกียรติคุณของท่านพร้อม ๆ กันนะครับ ตั้งแต่เดือนนี้นะครับ ตั้งแต่เดือนมิถุนาเดือนกรกฎาคม2 เดือนนี้นะครับ อันที่สองก็คือในเรื่องของความตระหนักว่าวันนี้โลกของเรานั้น มีสภาวะของ climate change ก็คือสภาวะในเรื่องของภัยธรรมชาติที่เกิดจากนะครับน้ำมือมนุษย์เนี่ยนะครับ เราก็คงจะเห็นแล้วว่าปีนี้นครพนมเราสูงที่สุดนะครับ ตั้งแต่ตั้งจังหวัดมา ถึง 43.2 องศาเนี่ยก็เพราะเหตุในเรื่องของ ภาวะสมดุลของธรรมชาติมันเปลี่ยนไปนะครับทำให้เราประสบภาวะกับเรื่องของโลกร้อน สิ่งหนึ่งที่จะช่วยกันได้นั่นก็คือเรื่องของการรักษาสภาพสิ่งแวดล้อมให้มันดีขึ้น การปลูกต้นไม้ก็จะเป็นการเพิ่มพื้นที่เขียวๆให้กับโลกของเราก็จะทำให้ภาวะโลกร้อนนั้นมีภาวะที่ลดลงนะครับ เราก็จะได้รักษาโลกของเราให้ยืนยาวต่อไป ไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน อีกประการสำคัญก็คือเรื่องของการสร้างจิตสำนึกของคนในชาติว่าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นสิ่งสำคัญ เราจะต้องช่วยกันสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อจะได้ให้เด็กเยาวชนรุ่นลูกหลานของเรานั้นได้มีทรัพยากรธรรมชาติที่ได้ใช้ในอนาคตข้างหน้านะครับ ในส่วนของกิจกรรมในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทุกภาคส่วนนะครับ ที่เราได้มาร่วมแรงร่วมใจกันในการจัดกิจกรรมในปีนี้